อยู่ทางหน้าเป็นยอดช่อฟ้าเด้อ เดี๋ยวยาทานเพนลงมาเบิ่งเวียก บ่ได้มีแต่งานยกยอดช่อฟ้าเด้อ และทางบ้านห้วยนางลีและแม่นจัด สูตร อันนี้อยู่ภายในเทิงหอแจกวัดห้วยนางลีเด้ออยู่ทางหน้านั้นเป็นพระประธานใหญ่ ยอดช่อฟ้ามื้ออื่นและแม่นจะได้ยกขึ้นสู่เทิงจอมหอแจกของวัดห้วยนางลีอยู่ทางเทิง สำบายดีเมื่อทุกคน มื้อนี้เป็นวันพฤหัสวันที่ยี่สิบเก้า เป็นมื้อตั้งบุญยกยอดช่อฟ้า และก็ทอดต้นสามัคคีอยู่ที่วัดบ้านห้วยนางลีเมืองตาแขกแขวงคำม่วน อยู่ทางหน้านั้นไอ้เจียวคูบาเพิ่นกำลังกะเกียมเต็นท์ เพราะว่าสิมีเจ้าศรัทธาญาติโยมมา หลายในมื้ออื่นตอนเช้ามื้อนี้เป็นมื้อตั้งเด้อเป็นมื้อรับ การโมทนาปัจจัย จากอกตนญาติโยม ผู้ใดมาโมทนามาส่งซองก็แม่นมามื้อนี้ โดยนมัสการญาท่าน นมัสการค่ะหน่อย เดี๋ยวยาทานเพนลงมาเบิ่งเวียก อันนี้อยู่ภายในเทิงหอแจกวัดห้วยนางลีเด้ออยู่ทางหน้านะเป็นพระประธานใหญ่เพิ่นเอามาประดิษฐานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพิ่นตกแต่งทาสีงามหลาย อันนี้เป็นอยู่ในภายในหอแจก และตัวนี้เป็นจุดตั้งยอดเสาฟ้า แต่เพิ่นยังบ่ทันเอามา เนาะแต่อกตนญาติโยมผู้ใดได้มา ส่งซองได้มา แทกเทียนเวียนหัวสุคิงก็ขึ้นมาทางเทิงหอแจกใหญ่เลย ผู้เฒ่าผู้เฒ่ากาเกียมคันมักเบ่งบูชาพระประธานใหญ่ กาเกียมเครื่องเมืองคุณ ยอดช่อฟ้ามืออื่นและแม่นจะได้ยกขึ้นสู่เทิงจอมหอแจกของวัดห้วยนางลีอยู่ทางเทิง อยู่ทางเทิงนั้นเป็นโค้งห้าง แต่ว่ายอดช่อฟ้านั้นยังบ่ทันยกขึ้น เวลาเก้าโมงมื้ออื่นก็แม่นยกขึ้น ยอดช่อฟ้า งานยกยอดช่อฟ้าอยู่วัดห้วยนางลีมื้อนี้แหละบ่ได้มีแต่งานยกยอดช่อฟ้าเด้อ และทางบ้านห้วยนางลีและแม่นจัด สูตร สูตรอันน่ะสำระบานเนาะ สูตรสี่ทิศสำระบานเลย ทางแม่เฒ่าแม่ใหญ่วัดเฮากำลังกะเกียม กระทงเก้าชั้น แล้วก็กระทงสามแจ ปักใส่แต่ละแจ แจบานสูตร สี่ทิศ สูตรสี่ทิศในมื้อนี้นี่ แม่เฒ่าคุณกำลังซีดใส่ใบตองงามๆอยู่ทางนู้น แม่แอด นี่แม่แอดอยู่ทางหน้านี่ มาเอาบุญน้ำเดียวเด้อวัดห้วยนางลีมืออื่นยกยอดโซฟามื้อนี้เป็นมือตัง โอ้กระทงเฮ็ดงามเนาะ ว้าสิมือไม่เท่าเฮ็ดนี่งามใส่กระทงนี่วะ โดย มาเอาบุญน้ำเดียวเด้อ อันนี้เป็นคณะหมอลำนี่นะ คณะหมอลำห้วยนางลี โดย คันมีหมอลำแต่มีคันมีหมอลำแต่มีไม่ออกฟ้อนแต่ อันบ่แม่นคนอื่นคนไก่นะอยู่แถวนี้แหละ